你会说什么语言你会说什么语言ซึ่ง你มีความหมายแปลว่าคุณหรือเธอค่ะทำไมล่ะ会说什么语言会说什么语言ซึ่ง会ตัวนี้นะคะ มีความหมายแปลว่าได้หรือสามารถค่ะ ซึ่งใช้ในกรณีที่มีทักษะหรือเคยผ่านการเรียนรู้มาแล้ว จึงสามารถทำสิ่งนั้นๆได้ค่ะ และสิ่งที่สามารถทำได้ในที่นี้ก็คือ说ที่แปลว่าพูดนั่นเองค่ะ ดังนั้น会说会说ก็จะมีความหมายแปลว่า พูดได้หรือสามารถพูดได้ สามารถพูดอะไรได้ล่ะ什么语言什么语言ซึ่ง什么แปลว่าอะไรค่ะ และ语言แปลว่าภาษา ดังนั้น什么语言ก็จะมีความหมายแปลว่า ภาษาอะไร ภาษาอะไร ดังนั้น你会说什么语言你会说什么语言ก็จะมีความหมายแปลว่า คุณสามารถพูดภาษาอะไรได้บ้างคะ หรือเธอพูดภาษาอะไรได้บ้างครับ 泰语泰语ภาษาไทย ภาษาไทย 汉语汉语ภาษาจีน ภาษาจีน 日语日语ภาษาญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่น 韩语韩语ภาษาเกาหลี ภาษาเกาหลี法语法语ภาษาฝรั่งเศส 英语ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ 德语德语ภาษาเยอรมัน